สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันแล้วนะครับกับพาขี่ล้อนะครับเพื่อน ที่ผมจะใส่ใส่ตัวทางซ้ายก่อนนะเพื่อนตัวที่เป็นแล้วก่อนนะ ครับใส่ตัวที่เป็นก่อน ก็ตามด้วยตัวที่ฝึกใหม่นะครับแต่เดี๋ยวนี้นี่นิ่งขึ้นเยอะครับเพื่อน ก็ตอนเช้าก็ส่วนมากก็จะได้ขี่ตอนเย็นครับตอนตอนเช้าบ้าง ตอนเย็นมาก็ขี่ครับขี่เที่ยวตาม ตามแม่น้ำตามทางข้างนาเนี่ยครับเพื่อน นี่ผมลองใช้ GoPro นะครับถ่าย ลองใช้ถ่ายดู แต่ที่ยึดมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับกล้อง GoPro ผมก็เลยสั่นๆนิดๆนะเพื่อน จะสั่นและจะเคลื่อนนิดๆครับ ก็ลองดูไปครับ ลองลองกล้อง GoPro ดู เพราะว่ามันสะดวกครับผมต้องบังคับล้อด้วยนะแล้วก็ GoPro มันก็ติดอยู่งั้นผมไม่ผมไม่ได้จับอะแต่ถ้าเป็นถ่ายมือถือนี่มันจะได้จับครับบังคับล้อมือเดียว อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับเพื่อนๆ ซ้อมบ่อยๆครับจะได้เก่งๆ ไปแล้วครับเพื่อน ขี่ล้อนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ประมาณ อี พี ที่ แปดที่เก้าครับ เฮ้ย นี่สะดวกไหมครับใช้ลองใช้โปรดูครับเพื่อน เฮ้ย มันล็อกติดกับกับบนล้อเนี่ยครับ เฮ้ย เลี้ยวซ้ายลงเยอะเพื่อนน้ำนะครับ แล้วก็ข้ามไปโน่นครับ อืม โอ้โห เดี๋ยวจอดให้วัวกินน้ำครับเพื่อน มันกินน้ำก่อน โอเคครับไป เฮ้ย นี่เลยครับเดี๋ยวตอนถึงสะพานนะเพื่อนมันจะโดดนะเพื่อน ผมรอมาดูสองสาม สองสามรอบแล้ว มันไม่กล้าข้ามสะพานครับมันจะใช้วิธีการโดดนะเพื่อนกระโจนนะครับกระโจนข้ามไปเลย โจนข้ามมาเพื่อน ครับข้างหน้าเลยครับ โจนข้ามมาเลยครับ โกโปรแบตหมดแล้วเพื่อน เฮ้ยทำไมแบตมีนิดเดียวเองเพื่อนประมาณห้านาทีนะผมถ่ายลงมาเนี่ย ก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวใช้โทรศัพท์เหมือนเดิมไป กันต่อ วันนี้แดดร้อนจัดเพื่อนๆแดดจัด แดดดีมากครับแสงดีแสงดีมากเห็นชัดแต่ว่าร้อนหน่อยเพื่อน ครับ กลัวรถเครื่องครับเพื่อนนี่ครับรถเครื่องจอดเนี่ย กลัวรถเครื่องครับรถเครื่องจอด เพราะเหตุนี้เพื่อนเพราะเหตุนี้นะมันถึงยังเข้าในหมู่บ้านยังยังไม่ได้ครับเพื่อน ไปนะครับโอ้หญ้าสวยครับตรงนี้ ผมจะเกี่ยวหญ้าขึ้นไปสักสักสักหน่อยสักลำล้อหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเกี่ยวหญ้านะเพื่อนครับ ฝากติดตามด้วยเพื่อนเดี๋ยวรอคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จลองชาร์จแบต GoPro ให้มันถ่ายได้นานๆหน่อยเพื่อน ก็แบต GoPro ก็หมดแล้วผมก็จับลำบากนะมันใช้มือเดียวครับ โอเคเพื่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บรรยากาศหลังล้อสักนิดนึงเพื่อนบรรยากาศ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม